ລູກຂ້ອຍເຂົ້າສວນໄດ້ມື້ນີ້ປ້າລຸງເອີຍ. ວາສະໜາຊິປູກຜັກໄດ້ມື້ນີ້. ມາ ມາ ແມ່ຊິປູກນີ້ ມາ. ວາງລົງລູກຫຼ້າ ວາງລົງ. ຂອບໃຈຈ້າ.
ປ້າ ປ້າຈິບ.
ວ້າ ແມ່ຂອບໃຈກັບປ້າໝາກສິບໄປເດີ້. <laughs> ເບິ່ງໝວກຕົກນ້ຳນະຮະ. ເຈົ້າຢ່າຖິ້ມລົງໄດ. ໃສ່ໄວ້ລູກ ໃສ່ໄວ້.
ໂອເຄ.
ໃສ່ນີ້ ເອີ ຍາມຝົນຕົກໄດ້.
ໃຊ່ ໃຊ່ເລີຍ.
ໂອ້ຍ ແຕ່ນເລີຍ. ເອົາມາປູກຜັກອ່ະ. ນີ້ເດີ້ ເດີ້ ປູກອັນນີ້ເດີ້ ນີ້ເດີ້. ເອົາໂຕມັນອອກງອກນີ້ເດີ້ ເດີ້. ຈ້ຳລົງນີ້ ຈ້ຳລົງດິນນີ້ ຈ້ຳລົງນີ້. ປູກແມ່.
ຈ້ຳລົງນະ.
ເອີ ຈ້ຳລົງດິນໂລດເລີຍ. ເບິ່ງແມ່ຊິຖອກໃສ່ອັນນີ້ເນາະ. ຫັ້ນ ຈັບຂຶ້ນມາໃຫ້ແມ່ແດ່. ລົ້ມນະຮະ. ຈັບຂຶ້ນມາເດີ້. ຜັກບົ່ວແມ່ຕູ້ເອົາໃຫ້. ປູກໂຕມັນອອກງອກ ແມ່ຊິປູກແລ້ວຫຼົກກິນໂລດນີ້. ປູກ. ພີ້ ພີ້ ມາປູກພີ້ໂລດ. ພີ້ ປູກພີ້ ພີ້ ພີ້ ປູກໃສ່ໂລດນີ້ ຈິ້ມໃສ່ໂລດນີ້. ໄວ້ ແຕ່ນ ຢ່າດີດນ້ຳເລີຍລູກ. ໜາວ. ນີ້ ນີ້ ປູກນີ້ ປູກນີ້ ເບິ່ງເດີ້ ເບິ່ງເດີ້ ແມ່ຈ່ອຍເຮັດນີ້ເດີ້. ເບິ່ງແມ່ຈ່ອຍເຮັດເດີ້ ເດີ້. ເຮັດໄປຊິ ເຮັດໄປຊິ ເຮັດໄປຊິ. ຈ້ຳລົງ. ໄວ້. ປູກກັບແມ່ ປູກທາງນະ. <laughs> ຊະ. ງອກໆ ເດນີ້ນະ. ນີ້ ແມ່ຈ່ອຍຊິປູກແລ້ວກໍຫຼົກກິນເອົາແລ້ວແມ່ຈ່ອຍ. ບໍ່ໄດ້ເອົາອັນຂີ້ຝຸ່ນ ຂີ້ຝຸ່ນເຮືອນມັນ.
ມີມັນເຮຍນະ ມັນເຮຍນະ.
ໃສເຮຍໃສ?
ມັນເຮຍນະ.
ບໍ່ ກາບມັນຊື່ໆເລີຍດອກ.
ກາບມາຊື່.
ນີ້ນະ ນຳຕີນລູກນະ ເກັບມານີ້. ເອົາຈ້ຳໃສ່ນີ້ ຈ້ຳໃສ່. ປູກ ຈ້ຳລົງເດີ້. ເອົາທາງນີ້ມັນເດີ້ ລົງເດີ້. ທາງເຫງົາອັນນີ້ເດີ້. ປູກແມ່ ຈ້ຳລົງຂີ້ດິນພຸ້ນ. ຈ້ຳລົງ.
ຈ້ຳລົງດິນ.
ເອີ ຈ້ຳລົງດິນ. ໄວໆ.
ເອົາດິນໃສ່.
ເອີ.
ໂອ້ ຕ້ອງຫາ ເອົາໃຫ້ວ່າແນ່.
ອ່ະ ຈິ້ມລົງອັນນີ້ ຈ້ຳລົງ. ເອົາລົງຂີ້ດິນຮະ. ເອົາລົງນີ້ ຄືແມ່ຈ່ອຍພາເຮັດນີ້.
ຈ່ອຍພາເຮັດນະ.
ເອີ ພາລູກເຮັດປູກຜັກນີ້ແຫຼະ. ຖິ້ມໄປຊັ້ນລະບໍ່ຊະ. ຈິ້ມລົງໄປຊິໄດ້ລູກ. ຈິ້ມລົງເລີຍ. ມັນເປັນໃບເຮົາກໍຫຼົກກິນ. ບໍ່ຈັ່ງບໍ່ໄດ້ຊື້. <laughs> ເອີ ແມ່ຊິເລືອກເອົາໂຕມັນອອກງອກ.
นี่ เอ้า ปลูก จิ้มใส่ ป้า ลูกคือปลูกอยู่ริมแท้
ปลูกดี แล้วปลูกริม
ปลูกอยู่ริมแท้ แม่ว่าค่ะ
ปลูกริมบ้านนะ นะ ปลูกริมด้วย
ปลูกโลด ปลูกใส่ก็ปลูกโลด ปลูกแล้วก็ลกกิน เบิดแล้วก็ไปเอาหัวมันนำแม่ตู้มา ผักบัวมาปลูกอีก ออกงอกแล้วพี่น้องเนาะ นี่ผักบัวแบงอันนี้ นี่ป้าจ่อยปลูกไว้สิ เม่นลกกินโลด ช่อมคักแท้ลูก ปลูกโลดได้ มันสิเป็นหยังนั่นน่ะ ปลูกโลด จิ้มใส่ จิ้มใส่ดินเนาะ หากะขุดไล่ซ้ำนี่พี่น้องเนาะ เสียหญ้ายังบ่ทันเอาขุดนี่ นี่กะปูอันนี้วัดเอ้ย
กะปู
เอ้า นั่งจะตดออก <laughs> บ่ละ นั่งจะตดอันนี้ เฮ้อ เออ ปลูกก็เป็นเนาะ วาดนี่ก็เก่งเนาะ ปลูกยับไปทางไหน ยับไปปลูกทางไหนวะนี่ น้ำบ่ลูกนะ
น้ำมันไม่เพียแบบนี้
อันนี้ได้น้ำบ่ โอ้ย น้ำบ่นี่
น้ำ
ปลูกใช้รถคันมัน ปลูกไหม อย่าดึงมัน อย่าดึงมัน กำลังสิติดค่ะ
มันเป็นเอาเบิดได้นะ มันเอาเบิดเนี่ยพานะ มันกินเปียกเบิด กิน กินเดี๋ยวมันกินเบิด
จักว่า
กินพานะ กินเบิดนั่น
จักว่าอีเสีย บ่เข้าใจ
ชอบใจนะ
เออ บ่เข้าใจลูกว่าเอาหั่นแหละ แม่นี่แหละบ่เข้าใจ
เอานะปลูกพาเนาะ
ห้องปลาลุงไหม ปลาลุงเอ้ย บาดปลูกผักก็เด้อจ้ะ เอา ลดราคาเลยบัด
เดินเดินก้าวขา อ้า
เอาห้องปกติไปลูก เพิ่นให้เลย
ตก บ่ได้แม่นคนที่มานี่ ป้าฮ้องนะ
ฮะ?
ฮ้องที่ใด
ไผฮ้องติ
มันฮ้องที่ใด มันฮ้องที่
เพิ่น แสดงว่าไผสิเว้ามัน
เพิ่นนะ
เพิ่น ไผสิเห็นเว้ามัน แม่บ่ได้สอนให้เว้านั่นนะ งอกๆ บ่ได้พี่น้องเนาะ ผักมาแต่หน้าตู้
โอ้ย แม่มันดีนะ แม่มันดี ไปลงมามี
เออ
อาทิตย์พาบอกว่าบางคน
เบิ่ง เบิ่ง แม่ขุดให้ก่อน แป๊บนึง เอาขึ้นก่อน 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 เดี๋ยวแม่ขุดให้ ขุดให้มันอ่อนก่อน เอา ปลูกบัดนี้ เอา ปลูกรด ปลูกใส่กะ เอา ปลูก
ป้าลุงมันบายดีเด้อ
บัดเพิ่นจักสบายดี ฮ้องอยู่
มาพี่ เราเป็นชาวบ้าน
เอาปลูกใส่ แม่ขุดให้นี่ โอ้ ปุ๋ยเฮ็ดหยังอะ ปุ๋ยเฮ็ดหยัง ปุ๋ยไล่กบบ่
ไล่หนู
ไล่หนู
ปุ๋ยดื้อขัวข้างแน่เนาะ โอ้ย แม่มันดี
เฮ้อ
แม่มันดีนะ ดุง แม่มันดีดุง โอ๊ย ก็มันนั่นนะ ฉัน
ขุดได้ วาสนาโซ่พี่น้อง
โอ้ย
ขุดได้มื้อละเล็กละน้อย นี่ค่ะ บ่ให้เข้ามาก็อยากเข้ามานำ ลูก ไปเส้นคือแกะคักแกะแน่แท้ปลูกอะ จับใส่รถได้ลูก ลูกว่า จ้ำใส่รถ แกะคัก แกะเส้นคักแน่แท้
มันแกะคุณมันแกะได้
บ่ได้ แม่สิเอาขี้ฝุ่นหน้าตู้มาใส่ อ่ะ เอาแม่ขุดให้ อ่ะ ปลูก ปลูกเลย อ่ะ จ้ำใส่
จัดบ่ตกของใช่แล้วแม่ได้
โหย อย่ายับมาใกล้แม่หลาย แม่บอกให้ปลูกข้างนั้นแล้ว แม่ขุด แม่ขุดใส่ให้นะ
ຊ່ຳນີ້ບໍ່?
ເອີ ຊ່ຳນັ້ນແຫຼະ.
ຊ່ຳນັ້ນ.
ໄປເອົາມາອີກ. ເອົາ ຍົກມັນຍັງຫັ້ນນະ. ເອົາໃສ່ພຸ້ນນະ ບ່ອນລູກປູກ. ປຸຍເປັນບ້າບໍ່ປຸຍ. ເລ່ນໄປເລ່ນມາຢູ່. ແລ້ວເຮົາຈຶ່ງໄປປູກໜ້າຕູ້ຫັ້ນເນາະ ປູກຫຼາຍໆເນາະ.
ປູກໜ້າຕູ້ເນາະ.
ເອີ ປູກແຕງໜ້າຕູ້ເນາະ.
ປູກແຕງ.
ກ່ຽວເຂົ້າແລ້ວກ່ອນ ເຮົາຈຶ່ງ
ນັ່ງແຄ່ນີ້ ພັດລົມແທ້.
ເອົາ ປູກໂລດ ປູກໂລດ ນີ້ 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 ປູກແຕ່ຜູ້ມາ ປູກແຕ່ຜູ້ມາ. ເອົາ ວາງລົງ ວາງລົງເຖາະແມ່. ມາ ແມ່ໃສ່ໝວກໃຫ້ ຈັ່ງບໍ່ຖືກລົມແຮງ. ບໍ່ໃສ່ບໍ່? ຮະ? ຍັງຕິດແກ້ມລູກນະ ຍັງຕິດແກ້ມລູກນະ. ສະຕິກບໍ່?
ຕິກ.
ໂອ້ໂຫ
ຕິກແມ່ນ.
ຮະ?
ດາວຫອມ.
ຜັກຫອມຕິດ.
ຜັກຫອມຕິດ.
ເອົາມາພີ້ ຄຸອັນນັ້ນນະ ຄຸຜັກນະ ແມ່ຊິປູກນຳນີ້. ມາພີ້.
ໂອ້ຍ
ລູກແກະຄັກແກະແນ່ເດ້ ແກະຈົນວ່າມັນເບິດ. ຈ້ຳໃສ່ແລ້ວລູກ ນີ້ໜ້ອຍແນວນີ້ຫວາ ແລ້ວກໍລົກກິນບາດເລີຍ. ນີ້ ບະ ນີ້ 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 ເບິ່ງແມ່ເຮັດ ນີ້ ຈ້ຳໃສ່ ຈ້ຳໃສ່.
ປ້າຈິບ.
ໂອ້ ປັບໃຫ້ແມ່ໝາກ 10 ພຸ້ນນະ ໝາກ 20 ກໍບໍ່ໄດ້ບໍ?
ປຸຍ
ປຸຍຄືກົບບໍ? ປຸຍ ບຶ້ງ
ເນາະ
ປຸຍນີ້ດື້ແທ້ ແກະຄັກຫຼາຍ <laughs> ຈົນຮອດແກ່ນມັນນັ້ນນະ.
ແກະມັນທາງໃໝ່.
ຈ້ຳໃສ່ແບບນີ້ເລີຍລູກ ຈ້ຳໃສ່ເລີຍ ແມ່ຊອບມາແຕ່ນາແລ້ວໄດ໋. ນີ້ ນີ້ ຈ້ຳໃສ່ແບບນີ້ເລີຍ ນີ້ ເອີ ເອີ ເກັ່ງນີ້ນະ ເອົາ ຈ້ຳໃສ່.
ແມ່ປ້າໄປທີ່ບ້ານແນ່.
ໂອເຄ ປັບໝາກ 10 ໃຫ້ວາດເລີຍ ວາດເກັ່ງນີ້ ໂອເຄບໍ່?
ປ້າ
ຮະ?
ເກັ່ງດາພໍນະ.
ເອົາຈ້ຳໃສ່ ບັດນີ້ງອກມັນຊິຫັກນະ.
ມັນຫັກ.
ເອີ ນີ້ມັນອອກງອກແລ້ວນີ້ ເອີ ຈ້ຳໃສ່.
ຫາຍ.
ເອີ ໃສ່ ນີ້ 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 ໃສ່ນີ້.
ໃສ່.
ເອີ ໂອ້ຍ ເຮັດນ້ອງແຮງແທ້ເດ້ ໂອ້ຍ ຫັກແລ້ວ <laughs> ອີບ
ແມງກາງ.
ນີ້ເດ້.
ໂອ້ ເດ້.
ນີ້ ຈ້ຳໃສ່ໂລດຊິ. ຕົວມັນຫ່ຽວໆ ຈ້ຳໃສ່ໂລດ ມັນອອກແລ້ວກໍເຮົາກໍກິນ ຕົ້ມໃສ່ ມ້ຽນໃສ່ອັນຕຳ. ນີ້ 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 ແມ່ຂຸດໃຫ້ໃສ່ໂລດ.
ຂຸດແມ່ຈ່ອຍ.
ເອີ.
ออกมาเฮาก็ใส่ทอดไข่ลูกเนาะ ทอดไข่ให้วาดเนาะ แจ่ว ฮะ อีหยังหล่นค่ะ ตกตุ้ยโลด ตกตุ้ยโลดนะ
โอ้ ตุ๊ดตุ๊ด
บู้ ลูกคือแหลกลงเลิกแท้
แหลกลงบ่ได้นั่น
เอา ย่าไปปลูกทางนั้น
โอ้
ปลูก ไปปลูก นี่ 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 บ่อนยังบ่ทันได้ใส่อะ เออ ใส่แล้ว
ยังไม่กิน
เออ มันว่างบ่อนใดก็ใส่โลดลูกละ มันว่างบ่อนใดค่ะ บ่อนที่มันว่างค่ะ ตู้ละปลูกได้ฮอดสี่ห้านาน ถ้าปลูกนานเดียวเบิดอะ
โอ้ โอ้
เอาลูกอ่ะ เบิ่งแม่ไปพ่นทานนานั่นให้ก็เด้อ มาแม่ เจ้าอย่าถิ่มลงน้ำได้ นี่ปลูกต้นนี่มานี่ นี่แม่ขุดให้แล้วนี่
แม่ตุ้ยแม่ประตูนี่แม่ไม่รู้ยังมาตู้
อะหยัง
มันไม่ตู้ยังมี
ใช่หมาประตูนะ
ทำไมมาเขามันกินน้ำเปล่านะ
อ่ะ นั่งลง นั่งลง เอาใส่รถ ใส่ตามแคมมันนะ เอาหัวรีบมันนะ แดกลงดินจับเจื้อโลด เอาทางนั้นมันลงเด้อ อย่าเอาลงน้ำเลย น้ำแม่นแม่แม่นหดผักได้นะ นี่เอาไว้ ไว้นี่ เอาลึกถือหัวแม่ซะ
โอ้ เจ็บบ่
เจ็บแหละ
ไปโรงพยาบาลดีเด้อ แต่นะตื่นมาได้
ลูกเห็นยัง
ตื่นมาลืมชอบได้ ตื่นมาชอบได้นะ
ลูกเห็นยัง บอกป้าลุง ลูกเห็นยัง ฮะ ลูกเห็นยัง
ใช่นะ
ขอบใจ อาตีกระต่ายแม่นะ แม่สิถอกใส่กระต่ายนี่ แม่ขุดนานแล้ว แม่สิเอามา โอเค เอาไปไว้ก่อนตัวนะ เออ เก็บมาลูก อันนี้ก็พังลงนี่โลด
จะรู้ดี
บ่ได้เฮาจึงเอาขี้ฝุ่นมาปกมัน ไปไป ออกไป
จะไป
เออ
อ้าว อ้าว
โอ้ย หายแท้ ล้างแม่มือนะ ล้างแม่มือนะ พี่น้ำนี่ ล้าง ล้างถึงบ่ ล้างถึงอยู่บ่ <laughs> ล้างดีๆ ลูก ล้างเจือๆ ล้างให้มันสะอาด ล้างมือ ไป ไป น่ะ ล้างน้ำตัวนั้นก็ได้ค่ะ ตัวตื้นนะ ล้างไว้มือน่ะ เสียหญ้าในมือเลยเนาะ อย่าวางเสือเปียกเลย มันหนาวเลย วางเสือเปียกนะ ไป มาให้นี่มานี่ หมากหนอดบาดหล่นมาเลย หล่นมาแล้วหมากหนอด
ดูมันไหม
มีแต่ใบเตยงาม ป้าลุง ใบเตยนี่งามงาม ขนาดงัวกัดตลอดเลยนี่ งัวเข้าสวนตลอดเลยนี่ งัวเข้าสวนตลอดนี่งามเลยนี่ เอาว่าเนาะ เบิ่ง เบิ่ง แม่เบิ่งกล้วยก่อนเด้อ กล้วยตึงนะบ่นี่ เข้ามาซุมื้อค่ะ บ่ได้สังเกตเบิ่งเลยนี่ ยังบ่ตึงเนาะนี่ โอ้
นี่ตรงนี้ เนี่ยตรงนี้
บ่ลง บ่ยังอันนี้ มันยังอันนี้ เห็ดบ่
เห็ด
ไป เฮาปลูกตอนนั้นน้ำนี้นะว่าเนาะ ลกกินเบิดเลย ปลูกตอนนะ ลกกินเบิดแล้วพี่น้องเนาะ บักนอด หืม บักม่วง ม่วงบาดสิเป็นหมากบ่ปีนี้เนาะวะเนาะ ไปลูกไปล้างพ่อเลย
ไปไป โอ้ บ้านห้องน้ำ บ้านห้องป้าป้า บ้านมาจูได้จ้ะ ไป
เมื่อยบ่ เมื่อยบ่ บาดเมื่อยบ่ มาเบิ่งแม่สิ
เมื่อยแล้ว
เมื่อยได้ มา แม่สิเติมพลังให้ มา มา หันหน้ามา หันหน้ามา แม่สิเติมพลัง <laughs> เต้นบ่ โอ้ ม่วนดี ม่วนดี เบิ่งมันล้มทับได้ลูก มันล้มทับได้ค่ะ
แม่ชวนถือตะบ้านแม่
บ่ออกไปก็อย่าลูก มาพี้ เอ้า มื่นบ่ ลูกมื่นบ่ ฮะ มื่นบ่ ฮะ ไอ้ทิดไปนาแล้ว เอ้ย ตัวเบิ่งล้มเด้อลูก โอ้ย บ่ขึ้นเด้อลูก มันล้มนะ มันล้มทับลูกได้
แม่ มาชื่อดูนะ ชื่อหนู
ใช้เงินบาทนะ ใช้เงินบาทอยู่ไส
ดูดูไง
ฮะ
ดูดูไง
อยู่ไส เงินลูกอยู่ไส
โทรเปล่าเล่น
ฮะ
ดูเปล่าเพื่อนเด้
เงินลูกนะ ไส บ่มีเงินยังสิอยากไปซื้อขนม ไสเงินลูกนะ ไส ลูกเอากระเป๋าไว้นี่บ่ บ่
เจ็บเจ็บ
ไส ไสกระเป๋าเงินลูกนะ คือบ่ได้มี
ดูถูกแนวนั้น
ฮะ อยู่ไส
ขอบคุณค่ะพ่อบ้าน คุณพ่อค่ะ บายยาม
ขอบคุณค่ะพ่อบาทกับพ่อบาทกับบ่ให้คือเก่าแล้ว บอกอยู่ขอเงินนำลาวอยู่หา ขอเงินหาพ่อ ขอเงินแน่เถอะ
ขอเงินแน่ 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 ขอเงินแน่
เอาว่าดีๆ พ่อ
บึ้น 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 ไปเตะ ไปเตะ ไปเตะ
เอากุญแจเชื่องเมี้ยนเลยล่ะ
เตะ
ปิ๊ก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 ว่
ะ ปิ๊ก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  ไปขี่รถคันนั้น
เบิ่งขี่เลย ลูกขับ ให้ขี่ก่อน เอาขับ ขาเถิงเด้ ขาวัดเถิงเด้
บ่เอากุญแจก่อน
บ่ต้องเอาหรอกกุญแจนะ บ่ต้องเอาหรอก แม่บ่ได้ไป แม่บ่ได้ไป
แม่เอากุญแจแน่
กุญแจอยู่ไส
กุญแจอยู่เฮือนนะ
ไผสิขับนะ ไผสิขับไปนะ ฮะ มันล้มนะเฮ้ย มันล้มนะ แม่บ่อยากให้ดิ้นนะรถนะ เดี๋ยวมันสิล้มทับลูกฮะ
แม่ออกมา
หือ
แม่มา ไผสิเยี่ยว
ไผสิเยี่ยว มือลูกเปียกฮะ นี่เสื้อลูกเปียก นี่ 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 นี่ฮะ
แม่ มันเยี่ยวนี่ นี่หนูโดดตามพาบ้าน
แม่บ่ได้เยี่ยว มือลูกเปียก
บ้าเยี่ยว บ้าเยี่ยว
ใช้เงินลูกนะ บ่มีเงินไปบ่ได้ลูก ลูกคือสิอยากซื้อแต่ขนมแท้
ซื้อนมเปียก
หือ
ไปเปียก หึ ไปเกือลิงนะ
ฮะ
ไปเกือลิงนะ
ไปเกือลิง บ้า ไผสิไปขี่รถนี่ไปฮอดลูกหล่า ถ้าพ่อเฮามาพู้นแหละ ไปเกือลิงกะ บ้าอยากไปเกือลิงบ่ ถ้าพ่อมาพู้นแหละ ดึงหยังนะ ดึงหยังนะ มันหักของแม่นะฮะ อย่าดึง อย่าดึง ตาเดียวนั่นน่ะ นั่นน่ะ
ดู ดูนี่นะ
ตาเดียวตอกตอกตอกแล้วนั่นน่ะ สวัสดีงามๆก่อน แม่สิพาไป ไป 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 ซั่นแม่พาไป สบายดีก่อน
สบายดีแม่จ่อยเด้อ
สบายดีป้าลุงพู้น
สบายดีป้าลุงเด้อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอ้า เว้าฮ้ายแท้
มา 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 มีเนี่ยนะ
เว้าขอบใจเป็น เว้าขอบใจนะ ขอบใจนะ ได้ขอบใจ
วันนี้เปียกเลยนะ เสื้อวาดเปียก
เสื้อวาดเปียก
แม่เช็ดเลย
โอ้ย อย่าเฮ็ดลูกหล่า มันสิเปื้อนฮะ เสื้อลูกสิดำฮะ อย่าเสื้อลูกดำได๋ เอาลงมาไป ขึ้นไปเทิงไป บ่ไปอย่าไป
อ้าว
ไปเฮ็ดหยัง เฮาบ่มีเงินสิไปไร่ลูก บ่ไป บ่ไป รถล้มหั่น ลงมาแม่ ลงมา ไป ไป ขึ้นไปนอนเทิงไป ไปนอนดินเทิงไป ไป อาบบ่น้ำมื้อนี้ ฮะ อาบบ่น้ำมื้อนี้
แม่คิวหลัง คิวหลัง บ้านคิวหลัง บ้านเชีย คิวหลัง มา มา แม่คิวหลัง
ยืมมึงอยู่เจ้าของหางามอยู่บ่ มื้ออื่นยังไปลูก มื้ออื่นยังไป โอเค ลงมาบัดนี้ เนาะ งามเด้เด้ งามแล้ว งามแล้ว
แม่เชียร์ ว่าแม่มา มาเนี่ยเปียกดูโดจีมา
แขนเสื้อลูกหาเปียก นี่ นี่เสื้อลูกนี่ล้างมือเมื่อกี้นี่ เปียกเลย เสื้อวาดนะเปียกเลย
บึ้น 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 บึ้น
ไป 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 เดี๋ยวแม่พาไป โอเคจ้ะเนาะ ป้าลุง ป้าจ่อยก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่เข้ามารับชมน้องวาสนาตาซุ่มซื่นเด้อป้าลุง คลิปนี้ก็ไปแล้ว กล่าวคำว่าสบายดี สบายดีก่อนลูก
มัมปุ้ย
สบายดีงามๆ ก่อน ฉันอยากไปนะ
โอ้
สบายดีงามๆ ก่อน
บะโอ บายก็บะโอนะ
ไอโอ
ไอโอ
เออ ไปห้องบัก ไอโอ ไอตูน
ไอโอ ไอตูน
น้องปุ๋ย
น้องปุ๋ยนะ
เออ ไป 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 ไป
อันนั้นโอนะ
อ่ะ มาทูจ้าก่อน แม่สิพาไปนี่
จะทูจ้า บายดี
บายดีป้าลุง เว้างามๆ เด้ สวัสดีค่ะก่อน เฮ็ดอะไร สวัสดีค่ะ เว้าบ่เป็น
เว้าบ่เป็น
ข่อยเว้าบ่เป็นจ้ะ
เว้าบ่เป็น
ข่อยเว้าเป็นแต่ลาว ไปไปไป ป้าลุงเนาะ คลิปนี้ก็ไปแล้ว กล่าวคำว่าสบายดีเด้อ